เข้ามาครับคุณศิโรตม์อย่างที่เราคุยกันเอาละฮุนเซนเขาก็ยังคงเป็นแบบเดิมอย่างวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเอาเฉลยจากเอาเฉลย18คนกลับพอเอากลับไป2คนก็เสี้ยมให้ด่าไทยไอ้แบบอย่างเงี้ยเรายังย้ำว่าเป็นกลยุทธ์ที่ตกยุคแต่เป็นกลยุทธ์ของฮุนเซนถูกไหม
เป็นกลยุทธ์ที่มันทำได้แค่ในประเทศนะแต่คนนอกประเทศเขาก็ด่าคือวันนี้ฮุนเซนเป็นเหมือนมนุษย์หลังเขาที่คุยอะไรก็คุยแต่กับคนกัมพูชานะครับบนสมมติฐานว่าคนกัมพูชาเนี่ยจะถูกเขาล้างสมองได้นะครับแต่ว่ามันคุยกับคนในโลกไม่ได้ คุยกับคนไทยคนก็ด่าผมว่าเอาฮุนเซนวันนี้ภาพลักษณ์ ในเวลาโลกมองคืออะไรคือผู้นำอันธพาลนะครับคือผู้นำที่คลั่งนะครับคือผู้นำที่ ผมก็ไม่อยากใช้คำแรงๆว่าวิกลจริตแต่ว่าเอาเป็นว่ายังไม่ถึงขั้นวิกลจริตแต่ว่าหลุดโลกไง นะครับคนอะไรที่แบบมานั่งโพสต์อวยพรตัวเองอ่ะมัน คุณต้นกล้าโพสต์อวยพรตัววันเกิดตัวเองไหมวันนี้วันเกิดผมขอให้ผมแข็งแรงอย่างเงี้ย
ผมยังทำงานให้อยู่นะ
คือแบบคือเราสองคนอายุก็มากแล้วแต่ว่าผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอใครโพสต์อวยพรตัวเองอ่ะนี่โพสต์อวยพรตัวเองแล้วก็อ้างประชาชนทุกกลุ่มด้วยอ่ะมันต้องหลุดโลกขนาดไหนอ่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้
ครับ
ในขณะที่ฮุนเซนเขายังมั่นใจอยู่อย่างที่ว่านะครับ
ครับ
คำถามของผมคือเฮ้ย คุณซีโร่ก็บอกโลกมันรู้ทันฮุนเซนขึ้นเรื่อยๆนะอย่างวันนี้บลูมเบิร์กเจาะเข้าไปแล้วว่าไอ้ฮุนโต หลานฮุนเซนน่ะไอ้ฮุยวันไอ้บริษัทรับฟอกเงินไอ้บริษัทคริปโตเคอเรนซีไอ้บริษัทบัญชีม้าต่างๆโลกก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน scambodia จริงๆนี่ว่า เขาใกล้จะถึงทางตันไหม
ผมว่าเขาถึงแล้วเพียงแต่ว่าเขาต้องใช้การ ทำจิตวิทยามวลชนให้เขาเลี้ยงกระแสคือวันนี้ผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยเป็น คือเมื่อก่อนเราคุยกันว่าเมืองไทยรัฐล้มเหลวหรือเปล่าสัก 2-3 เดือนก่อนใช่ไหมผมว่ากัมพูชาเนี่ยเข้าข่ายรัฐล้มเหลวแล้วแหละก็คือเป็นประเทศที่อยู่ดีมีสงครามซึ่งแบบมันงี่เง่าไม่รู้เหตุผลคืออะไร
ในขณะที่เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้เรื่องเลย
ใช่
ดันไปก่อสงครามซะงั้น
ใช่แล้วตัวผู้นำก็ได้เงินจากสแกมเมอร์จากบ่อนพนันจาก call center มันทุเรศไหม
แต่มันเยอะมากนะ
คือ แล้วเป็นประธานองคมนตรีแต่ได้ตังค์จากสแกมเมอร์คือประธานองคมนตรี
บลูมเบิร์กนี่บอกหลายแสนล้านบาทนะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมว่า ทุกอย่างในกัมพูชาเนี่ยนับถอยหลังวันไหนฮุนเซนอวสานนะครับผมเชื่อว่าฮุนมาเน็ตเป็นผู้นำประเทศได้อีกไม่นานนะเพราะว่ากลุ่มผลประโยชน์ต่างๆกลุ่มการเมืองต่างๆที่มีในกัมพูชาก็จะเห็นว่าเมื่อฮุนเซนไม่อยู่ความเกรงใจตระกูลฮุนก็น้อยลงทุกคนก็เห็นว่าผลประโยชน์ต่างๆที่ตระกูลฮุนกินรวบเนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนก็หวังจะเข้าไปครอบครองแทนเพราะฉะนั้นวันไหนฮุนเซนไปผมว่าเราก็จะค่อยๆเห็นอาณาจักรตระกูลฮุนล่มสลายลงอย่างรวดเร็ว
แต่โมเดลนี้อาจจะเป็นโมเดลอมตะนะ
ครับ
ฮุนมาเน็ตไม่มาเดี๋ยวมีฮุนใหม่มาก็ได้
ก็ได้แต่ว่า
เอาคนไหนที่แข็งขึ้นมาไง
ความสามารถมันต่ำไงครับเราก็เห็นแล้วว่าฮุนมาเน็ตเป็นนายกมาพอสมควรแล้วเนี่ยความยอมรับของประชาชนยังไม่ถึงขั้นพ่อตัวเองเลยมันก็เหมือนคุณทักษิณกับคุณแพทองธารนึกออกไหมครับออกมาทำงานยังไงแพทองธารคนมองแพทองธารก็นึกถึงแต่ทักษิณฮุนมาเน็ตคนก็นึกถึงแต่ฮุนเซนเพราะฉะนั้นวันไหนฮุนเซนจบผมว่าการประคองเนี่ยมันยากแล้วตัวระบบการเมืองกับระบบเศรษฐกิจกัมพูชามันไม่ได้ดีไงคือคุณจะอธิบายกับคนกัมพูชายังไงที่แบบเศรษฐกิจ ไม่เคยโตเลยนะครับเศรษฐกิจของประเทศเล็กตลอดเวลาโรงงานอุตสาหกรรมใหม่ๆไม่เกิดนะครับ ธุรกิจท่องเที่ยวก็อยู่ได้แค่นครวัดอย่างเดียวอย่างนี้เนี่ยประเทศมันไม่แทบไม่มีการพัฒนาเลยจะเอายังไงใช่ไหมแล้วการพัฒนาถ้ามีก็กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่การพนันพื้นที่สีเทา สีหนุวิลปอยเป็ดอย่างนี้เนี่ยคนกัมพูชามาตรฐานชีวิตมันไม่เติบโตขึ้นนะแล้วผมว่าคนกัมพูชาเขาเห็นว่าด้านซ้ายคือไทยโอเคไทยเศรษฐกิจไม่โตขึ้นหลายปีก็จริงโต 1-2% ก็จริงแต่ว่าฐานเดิมมันก็ยังใหญ่กว่ากัมพูชามองไปที่เวียดนามเวียดนามโต 5% 7% คนกัมพูชาก็ต้องเห็นว่าตัวเอง 1 ขนาบด้วยประเทศใหญ่ 2 ผลงานของรัฐตัวเองชนชั้นปกครองตัวเองเนี่ยกลุ่มเดิมตระกูลฮุน30 ปีเนี่ยไม่ช่วยคนกัมพูชาดีขึ้นยังไงก็พังเพียงแต่ว่าการพังของฮุนเซนเนี่ยมันจะพาประเทศกัมพูชาพังไปด้วยแล้วทำให้ไทยเดือดร้อนไปด้วยจากความคลั่งสงครามของแก
คำนี้น่าสนใจนะครับการพังการพาประเทศของฮุนเซนเนี่ยมันจะพาให้ประเทศพังไปด้วยแต่ฮุนเซนเนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์อยู่อย่างหนึ่งเขาจะกระโดดเกาะมหาอำนาจทุกครั้งที่เวลาเขารู้สึกเพลียงพล้ำหรือรู้สึกอยากได้เงินเช่น10
ครับ อืม
ปีที่ผ่านมาเกาะจีนโอ้ได้เงินจากจีนไปเยอะแยะ
อืม ครับ
รอบนี้ถีบจีนทิ้งเลย
อืม
หลายๆคนพูดผมไม่ได้พูดนะหักทิ้งเลยแล้วไปหาอเมริกาเลยไอ้แบบอย่างเงี้ยเขาก็จะเลี้ยงอำนาจไปได้อีกนานไหม
อืม ไม่นานเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยคือถ้าเทียบเป็นหุ้นก็คือเป็นหุ้นขาลงเนี่ย หุ้นเน่าอ่ะ
ไม่มีเสน่ห์แล้ว
ไม่มี
ไม่มีสตอรี่
นะครับ ไม่มีคืออ่ะผมเป็นถ้าผมเป็นอเมริกา
อืม
มี3ประเทศเรียงติดกันไทย กัมพูชาเวียดนาม ผมไม่เอา3ประเทศอ่ะผมเอาไทยผมเอาเวียดนามแต่ผมกัมพูชาเนี่ยผมไม่เอาว่ะ
อืม อืม
1ประเทศเล็ก2ผู้นำห่วย3พื้นฐานไม่ดีจะเอาไปทำไมเพราะฉะนั้นไอ้เกมที่ฮุนเซนเล่นอย่างรอบนี้คือเกมเกาะอเมริกาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเทียบคล้ายๆอย่างนี้คือว่า ถ้าเทียบไทยกับเวียดนามไทยอเมริกาแล้วก็เวียดนามอเมริกาเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่เขาแต่งงานกันมานานแล้วนะครับอย่างเวียดนามอเมริกาในความสัมพันธ์แน่นมากเพราะว่า เรื่องราวต่างๆที่อเมริกาช่วยเวียดนามนะครับมันเยอะมาก
อืม
นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสมัยเวียดนามเหนือก็จริงแต่ว่าช่วงหลังจากนั้นการลงทุนอเมริกาในเวียดนามแข็งแรง
ก็นี่โดนัลด์ทรัมป์ยังเอาลูกมาลงทุนที่เวียดนามเลย
ใช่หรืออาจอย่างไทยเนี่ยยิ่งแข็งแรงมากเป็นพันธมิตรต่างๆนอกนาโต้นะครับความสัมพันธ์กองทัพไทยเนี่ยนะครับเติบโตมาด้วยการที่กองทัพอเมริกา
อ่า
train นายทหารไทยเข้ามาทั้งนั้นนะครับ ทหารไทยในรอบ 50-60 ปีถ้ามีโอกาสไปเรียนเมืองนอกอยากไปเรียนที่ไหนอยากไปเวสต์พอยต์ อยากไปฝึกที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดมันความสัมพันธ์มันแน่นมากกัมพูชามาจากไหนเพิ่งจะได้มีโอกาสฝึกร่วมกับกองทัพอเมริกาในปีนี้เองไงเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเป็นเด็กใหม่นะครับถ้าเทียบก็คือไทยอเมริกาเนี่ยแต่งงานกันนานนะครับอยู่กันจนแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
อืมอืมอืม อืม อ่า
เวียดนามนะครับเคยรบกับ อเมริกามานะครับแต่ตอนหลังก็ดีกันส่วนกัมพูชาเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้เป็นเหมือนกับแบบ
อืม
เด็กข้างบ้านนะที่เห็นคนอื่นเขาแบบแต่งงานกันมาครอบครัวเขาปกเป็นปึกแผ่นเนี่ยไปอ่อยอเมริกาป๋าขา ป๋าดูหนูสิคะ
ถกกระโปรงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถกกระโปรงให้ดูแล้วก็แบบเจอเขาก็ใส่เสื้อบางๆตลอด
เออ
คุยก็ก้มๆตลอดอย่างเงี้ย
ออย
อ่อยจนน่าเกลียดนะแล้วอย่างเนี่ยตอนนี้แบบไปเที่ยวโพสต์ไปขึ้นป้ายว่าขอให้ทรัมป์เป็นโนเบลสันติภาพเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่า
เออ เรียกมาตั้งกองทัพในประเทศเลย
อเมริกายังไม่ทำขนาดนี้เลยทรัมป์คงงงว่าโอ้โหกูประเทศอเมริกาประเทศกูยังไม่อวยกูขนาดนี้โอ้ฮุนเซนเป็นอวยขนาดไอการอวยขนาดนี้คิดว่าทรัมป์เขาไม่โง่ครับ
เออ อ่า
ทรัมป์เขาก็รู้ว่านี่แบบโอ้โหนี่มันหลอกต้มแล้วว่า
อืม
มันอ่อยจนมันน่าเกลียดมันอ่อยจนแบบมันไม่ใช่การไม่ใช่ความสุจริตใจอ่ะมันคือการอ่อยแบบเหมือนจะหลอกเอาตังค์นะครับหลอกตบทรัพย์
ฮะ อ่า
นะครับถ้าเป็น ผู้ชายผู้หญิงก็หลอกแล้วถ่ายคลิปแบล็กเมย์
ไอ้นี่มอมยาแล้วรูดซับอะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์ ไออย่างเงี้ยพิรุธชัวร์
เออ
เพราะ เนี่ยแหละครับ
แต่ เชิญแต่ว่า เราก็ยังคงต้องระวัง
ครับต้องระวังใช่
ถูกไหมเพราะว่าอย่างวันที่7เนี่ยตอนนี้4วันนี้วันที่5 2วันแล้วนะพรุ่งนี้ก็ในระดับปฏิบัติการอีกพอวันที่7มันจะมีผู้สังเกตการณ์ละ
ครับ อืม ใช่
อเมริกาจีนมาเลเซียเข้ามา เรายังคงต้องคำนึงถึง3ชาตินี้ไหมถ้าจะให้เราไม่เสียประโยชน์ทีท่าของเราในห้องประชุมอะถ้าเขมรไปเกาะอเมริกาแบบนี้
ผมคิดว่าเขมรเนี่ยเกาะอเมริกาแต่อเมริกา ไม่ได้ปล่อยให้เขมรเกาะ สมมติแบบคุณต้นเนี่ย มีคนมาเกาะมึงอยากเกาะก็เกาะไปกูไม่ด่ามึงหรอกแต่ว่าเราอเมริกาก็รู้ว่า ไทย มาเลเซีย ทั้งหมดเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นที่ใหญ่สุดเพราะฉะนั้นกัมพูชาอยากจะเกาะก็คือกัมพูชาเขาก็ได้แค่เกาะแต่ว่าผมคิดว่าอย่างนี้คือว่าการมีอเมริกาหรือการมีจีนเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไปแล้วมันเลี่ยงไม่ได้แล้วเพราะเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำได้คือทำยังไงให้เวทีนี้เราได้เปรียบเช่น เมื่อมีประเทศอื่นๆเข้ามาสังเกตการณ์นะครับเราก็ต้องทำให้ประเทศอื่นๆเห็นว่าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายซึ่งผิดในปัญหากัมพูชาไทยพร้อมจะคุยมาตรการต่างๆอย่างเช่นไอ้การที่เรามีข้อเสนอ8ข้อเนี่ยดีมากนะครับเพราะมันเป็นข้อเสนอที่มันคือการลงรายละเอียดว่าจะลดความตึงเครียดตามแนวชายแดนได้ยังไงเพราะฉะนั้นในแง่ของ
อืม
ข้อตกลงตอนนี้คือไทยกับกัมพูชาหยุดยิงนะครับการหยุดยิงทุกคนก็เห็นว่ากัมพูชาหยุดยิงไม่จริงหยุดยิงช้านะครับเสียงปืนเพิ่งจะมาหยุดจริงๆแค่ประมาณ 2-3 วันนี้แต่ก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากระทบกระทั่งเพราะฉะนั้นหยุดยิงกัมพูชาก็ละเมิดนะครับหลังจากละเมิดหยุดยิงนะครับการสร้างความตึงเครียดตามแนวชายแดนก็ไม่เคยจบเพราะฉะนั้น ข้อดีของการมี ประเทศอื่นมาเป็น observer เพราะมันเกิดไปแล้วเนี่ยคือต้องทำเวทีนี้ให้เต็มที่ว่าอเมริกาและจีนเห็นว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่ก่อเรื่องไง
อืม
เราทำกติกาทำตามกติกาสากลเราทำเรื่องหยุดยิงจริงเราพยายามจะแก้ปัญหาการกระทบกระทั่งจริงเราพยายามจะคุยว่าเรื่องโดรนจะทำยังไงนะครับเรื่องการเคลื่อนกำลังจะทำยังไงเพราะในเมื่อมันมีไปแล้วนะครับจะไปไล่อเมริกากับจีนตอนนี้ก็ไล่ไม่ได้แล้วอะ
คือใช้เขาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าถูกไหม
ถูกใช่เพราะปาร์ตี้มันเริ่มแล้วเราไล่ไม่ได้แล้วไง
เพราะคุณผู้ชมเราลองนึกภาพถ้าไทยกับเขมรคุยกันนะแค่2คนทวิภาคียังไงมันก็ไม่สนใจเรา
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
คุยอะไรไปมันก็ไม่สน
เพราะฉะนั้นเอาอเมริกามาเอาจีนมาเนี่ยอย่างน้อย มัน
ค้ำคอไว้ดีกว่า
ทำให้เขาเกรงใจใช่มันเพี้ยนไม่ได้อะ
ถูกไหม อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าค้ำคอไว้ก่อนเพราะว่าหลายคนบอกว่าที่เขมรเนี่ยเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่คุยนะเดี๋ยวจะไปออกลูกอ้อนวันสุดท้าย
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
เนี่ยเรานะเป็นประเทศเล็กเราโดนนี่เลยให้จีนให้
อืม อืม
อเมริกาฟังเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับแต่ว่าอเมริกากับจีนเขาก็ไม่โง่นี่ใช่ไหม คือสองประเทศนี้เป็นมหาอำนาจอันดับต้นๆของโลก
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้มุกการอ้อนของประเทศเล็กเนี่ยผมว่าเขารู้หมดเนี่ย
อืม
แล้วอย่างอเมริกาเขาใหญ่มาจะ100 ปีแล้วเอาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับมันก็เกือบจะ70 ปีแล้วที่อเมริกาเป็นอันดับหนึ่ง จีนเนี่ยก็มาแรง 10-20 ปีผมว่าเล่ห์เหลี่ยมนะครับของการถูกอ้อนของการถูกหลอกของการพยายามอ่อยของการเอาใจเนี่ยผมว่าเขาเห็นหมดแหละนะครับมันก็เหมือนมหาเศรษฐีครับไปไหนก็รู้หมดว่าไอ้นี่เข้ามาเนี่ยมันมาประจบขอตังค์ไอ้นี่เข้ามาเพื่อมาอ่อยมาหลอก
อืม อืม
มันแบบเดียวกันนะครับอเมริกากับจีนเขาไม่โง่เขารู้ทันอยู่แล้ว
คือจริงๆอเมริกาอาจจะต้อง ป่านนี้รู้แล้วล่ะเอ็งคบกับจีนมา10 ปี
อืม
อยู่ๆมึงก็หักหลังเขามาคบกับกูได้
คือฮุนเซนเนี่ยเป็นคนซึ่งหักหลังได้ทุกคน
เออ
อยู่กับเขมรแดงแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนใจไปเข้าข้างเขมรเวียดนาม
อ่า
นะครับแล้วก็ตอนแรกเมื่อก่อนก็โจมตีเขมรกลุ่มเจ้าตอนหลังก็ไปจับมือกับกลุ่มเจ้าแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นประธานองคมนตรี
เออ เอาเวียดนามเข้ามายึดประเทศตัวเองก็ทำได้
คือเขาไปได้หมดเขาอยู่กับเขมรแดงเขาอยู่กับเขมรเวียดนามแล้วเขาได้เป็นประธานองคมนตรีโดยเจ้าเขมรแต่งตั้งไง
ฮะ อืมเออเออ
มันคือคนแบบไหน คือผมว่าอเมริกาเห็นก็แบบคือจะอ่อยยังไงก็ตามไอ้นี่ไม่ให้เข้าบ้านนะเข้าบ้านด้วยไม่ได้เดี๋ยวมันขโมยของ
อืมอืม ฮะ ฮะทีนี้เมื่อช่วงแรกเราคุยกันมีหลุดมานิดหนึ่งเอาล่ะ
ครับ
ที่ประชุม GBC ก็ว่ากันไปขออนุญาตถามนิดเดียววันนี้มีภาพข่าวที่คุณศิโรตม์ก็เห็นว่า ทหารไทยเองก็ไม่ได้หยุดนะที่เรายึดตรึงกำลังไว้ได้อย่างเช่นช่องอานม้าเนี่ยเราก็เอารถเข้าไปเคลียร์เลยเฮ้ยไอ้บ้านสังกะสีที่มึงปลูกเข้ามาล้ำกูเนี่ยเคลียร์ให้หมดล้อมลวดหนาม
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
เราควรทำไหมเขมรโวยวายอยู่ตอนนี้
ก็เขา โวยวายก็โวยวายไปใช่ไหมคือมันเป็นช่องอานม้ามันเป็นพื้นที่ของไทย
เพราะมันเป็นเขตเราอะ
มันเป็นเขตของเราเพราะฉะนั้นผมว่าเราก็เคลียร์ส่วนที่เป็นปัญหาไปนะครับ
อ่า
ส่วนเขมรจะไปโวยวายอันนั้นมันก็คือเรื่องของจิตวิทยามวลชนของประเทศเขาว่าเขาก็ต้องสร้างภาพว่าไทยเป็นผู้รุกรานแต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยออกไปในสายตาชาวโลกเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อไงคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมพื้นฐานที่คนก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้มันของไทยแน่ๆมันไม่ใช่ส่วนที่เป็นข้อพิพาทไง
อืม อืมอืม
ถ้ามันเป็นตรงปราสาทเนี่ยมันอาจจะได้ว่าเป็นข้อพิพาทแต่นี่มันไม่ใช่ปราสาทมันเป็นตลาดซึ่ง
ฮะ อ่า มันเป็นพื้นที่ปกติเลย
ใช่มันเป็นพื้นที่ปกติมันเป็นตลาดมันเป็นพื้นที่ประเทศไทยที่กัมพูชาค่อยๆลุกล้ำเข้ามานะครับค่อยๆเนียนเข้ามาทำตลาดค่อยๆเนียนเข้ามาขายของแล้วก็มันก็เป็นคำถามที่คนไทยก็ตั้งคำถามก็ว่า10
อืม
ปีที่ผ่านมาทำไมฝ่ายพูดตรงๆฝ่ายทหารทำไมปล่อยใช่ไหมครับก็
อ่า ทำไมเราถึงยอม
ทำไมถึงยอมอันนี้ก็ต้องเป็นคำถามที่ก็ เราก็ไม่อยากจะพูดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีคนรับผิดชอบกับการปล่อยปละละเลย10 ปีใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นมันก็มองได้2แบบแบบแรกคือค้าขายชายแดนเป็นเรื่องปกติซึ่งก็จริงนะครับแต่ค้าขายชายแดนที่เป็นเรื่องปกติมันไม่ควรจะนำมาสู่การลุกล้ำพื้นที่เราไง
ฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยแหละคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องรับผิดชอบ
อ่า
ทีนี้10 ปีใครจะเป็นคนรับผิดชอบไหม กลาโหมจะเข้าไปไล่เช็คไหมล่ะว่าไอ้การลุกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในช่วงใครเป็นแม่ทัพภาคมันต้องมีคนรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่อยากพูดเราเป็นคนไทยก็ไม่อยากพูดเพราะเห็นว่ากองทัพภาคเขาก็หนักอยู่เขาก็สู้กับเขมรอยู่จะไปว่าเขาในเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนยุคปัจจุบันก็เกรงใจคนที่ทำยุคปัจจุบัน
ให้เขาทลายให้ราบไปแล้วเดี๋ยวมาว่ากันตอนนี้เอาเฉพาะหน้าก่อน
ใช่ ใช่แต่ว่ามันควรจะมีการตรวจสอบถ้าถามผมนะว่าไอ้คนที่ปล่อยปละละเลย10 ปีมันเป็นใครเนี่ยเพื่อความเป็นธรรมกับประเทศเนี่ยควรจะตรวจสอบย้อนหลัง
แต่นี่ไม่ได้โจ๊กนะดีแล้วที่ให้ทหารไทยไปเคลียร์
อืม ครับ
ถ้าให้ทหารเขมรไปเคลียร์เดี๋ยวเจอระเบิดฝังอยู่อีกนะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ระเบิด 80 ปีอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ๆหาว่าคนไทยยิงไปอ่ะ
ใช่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 
ระเบิดบ้าอะไรโอ่งไม่ครับโอ่งไม่ระเบิดด้วย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ทำเรื่องการเคลียร์ในพื้นที่เนี่ยดีแล้วนะครับส่วนกัมพูชาเขาจะไปโฆษณาชวนเชื่ออะไรก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาโฆษณาชวนเชื่อมันก็พูดได้แค่ในสื่อภาษาเขมรน่ะมันออก ไปออก CNN ได้ไหม
คือ
ไม่มีใครฟัง
เอาไอ้ที่เขาโฆษณาชวนเชื่อไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้พวกดาว
อืม
TikTok อะไรของเขาอ่ะเดี๋ยวให้ดาว
ครับ
TikTok ของเราสอยไป
<chuckles> ใช่
ของเราไปเล่นในเวทีสากลดีกว่า
ใช่ใช่แล้วคนไทยไม่ต้องไปกังวลนะครับเวลาเราเห็นพวกดาว TikTok หรือโซเชียลเขมรพูดอะไรบ้าๆบอๆเพราะว่า มันไม่ได้มีผลกับโลกอะไรเลยมันคือการพูดเพื่อสื่อสารกับคนเขมรด้วยกันนะครับไม่มีผลกับโลกไม่มีผลกับมุมมองที่ต่างชาติมีต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเดียว
นะให้กำลังใจฝ่ายทำงานดีกว่า
จริงจริง
นะ เมื่อให้กำลังใจฝ่ายทำงานแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพักไปช่วงอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษอาจจะนานหน่อยแต่อย่าไปไหนนะครับเพราะ แต่ฝ่ายการเมืองเขาเหมือนไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะ เขากระโดงย้ายอธิบดีแย่งโควต้ารองประธานสภา อนุมัติให้ไพ่โป๊กเกอร์เป็นกีฬา หรือสารพัดอย่างทำไมฝ่ายการเมืองเขาไม่ค่อยรู้สึกรู้สาเลยนะอ่ะเดี๋ยวพักกันแล้วกลับมาครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ